จบไปแล้วกับกิจกรรม Blackstone Go Camp เล่นหมากล้อมสนุกทุกตา เรียนรู้ทุกก้าวชีวิต แคมป์นี้บอกเลยสนุกตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม น้องๆได้เจอทั้งเพื่อนใหม่ๆ พี่ๆสุดเก่ง และได้เรียนรู้เทคนิคหมากล้อมแบบจัดเต็ม Opening Game Teaching Game Go Problem กันแบบไม่มีกั๊ก บรรยากาศอบอุ่นสุดๆ เต็มไปด้วยน้ำใจ ช่วยกันแชร์ แนะนำความรู้ อบอุ่นยิ่งกว่าหม้อชาบูเลยนะ แถมยังมีมินิเกมสุดฮาเสียงหัวเราะดังลั่นทุกกระดาน บางคนจริงจังสุดๆ บางคนขำจนวางหมากไม่ลง ทุกตาที่ลงในวันนี้คือก้าวสำคัญบนเส้นทางนักหมากล้อมของน้องๆทุกคน และแน่นอน กิจกรรมนี้ไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่ยังมีของรางวัลสุดน่ารักให้น้องๆได้กลับบ้านพร้อมรอยยิ้มและความทรงจำดีๆ ขอบคุณน้องๆ และผู้ปกครองทุกคนที่มาร่วมสร้างความทรงจำสุดอบอุ่นใน Blackstone Go Camp แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า รับรองว่าสนุกกว่าเดิมแน่นอน Blackstone Go Academy